You are listening to Mahidol Channel Podcast. Listen for a better life. ฟังเพื่อชีวิตที่ดีกว่า และนี่คือรายการพอดแคสต์ของช่อง Mahidol Channel โดยมหาวิทยาลัยมหิดล
วันนี้คุณกินอะไร อาหารที่คุณกินจะส่งผลดีส่งผลเสียกับสุขภาพของคุณอย่างไร วันนี้หมอจะชวนทุกคนมาพูดคุยเกี่ยวกับรูปแบบของการกินอาหารที่ปลอดภัยกับสุขภาพของเรา กับรายการ Food Choice กินดีสุขภาพดีเลือกได้กับหมอเอ๋ แพทย์หญิงดรุณีวรรณ วโรดมวิจิตร คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลสำหรับโรคกระเพาะนะคะ เป็นโรคยอดฮิตของคนเมืองในปัจจุบันนี้เลยทีเดียว หลายๆคนก็บอกว่าตัวเองเป็นโรคกระเพาะ หลายๆคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะฉันน่าจะเป็นนะคะ จริงๆโรคกระเพาะเนี่ยบางคนก็เป็นอยู่นานแล้ว หรือว่าบางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องเล็กๆนะไม่ต้องไปหาหมอหรอกเดี๋ยวไปซื้อยากินเองก็ได้ โรคกระเพาะเป็นเรื่องเล็กจริงหรือเปล่า วันนี้เราจะมาคุยกันนะคะว่าโรคกระเพาะเนี่ยมันคืออะไรนะคะ แล้วมันเป็นโรคเล็กๆจริงไหม มันไม่เกิดอันตรายอะไรเลยหรอ หรือว่าโรคกระเพาะสามารถจะนำไปสู่โรคใหญ่ๆหลายๆอย่างที่น่าอันตรายได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะมีคนถามว่าเอ๊ะโรคกระเพาะจะเปลี่ยนไปเป็นมะเร็งไหม หรือโรคกระเพาะเนี่ยจะทำให้เราถึงกับชีวิตได้หรือเปล่า วันนี้เราจะมาคุยกันว่าด้วยเรื่องของโรคกระเพาะนะคะ ว่าเป็นโรคเล็กๆจริงหรือเปล่า แล้วมาดูกันว่าโรคกระเพาะเนี่ยมันมีอาการเป็นยังไง มีภาวะแทรกซ้อนอะไรหรือเปล่า จะเปลี่ยนไปเป็นโรคอื่นที่มันมีอันตรายถึงชีวิตไหม มีการปรับเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพฤติกรรม การเลือกอาหารยังไง เพื่อจะให้เหมาะสมกับคนที่เป็นโรคกระเพาะ และทำให้อาการของโรคดีขึ้นค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของอาหารที่ผู้ป่วยโรคกระเพาะควรจะกินและควรจะหลีกเลี่ยงค่ะ ตอนแรกเนี่ยเราก็คงจะต้องมาคุยกันก่อนในเรื่องของโรคกระเพาะเนาะ ถามว่าโรคกระเพาะเจอบ่อยไหม หลายๆคนก็บอกว่าเป็น ถามว่าโรคกระเพาะคืออะไร จริงๆเนี่ยอาการทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นที่กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารเราจะเป็นเหมือนถุงค่ะ จะมีหูรูดด้านบนที่ต่อกับหลอดอาหาร แล้วก็หูรูดด้านล่าง ซึ่งต่อกับลำไส้เล็กส่วนต้น เอาง่ายๆเลยก็คือกระเพาะมีหน้าที่ในแง่ของการรับอาหารแล้วเก็บเอาไว้ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เวลาที่เราพูดกันในเรื่องของโรคกระเพาะก็คือมันมีการอักเสบนะคะ หรือจะเป็นแผลก็ได้ของบริเวณกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้เล็กส่วนต้น เวลาที่มันเกิดแผลขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้มีอาการ ก็หลังจากนั้นเนี่ยแผลก็อาจจะหายเองก็ได้ค่ะ หรือว่าอาจจะต้องการการรักษา ทีนี้บางคนเนี่ยก็อาจจะมีการอักเสบเรื้อรังนะคะ ถ้าไม่รักษาก็อาจจะมี เรื่องของภาวะแทรกซ้อนอะไรตามมาได้ถามว่าหายขาดไหมจริงๆแล้วถ้าได้รับการรักษาเนี่ยเรื่องของกระเพาะอาหารก็จะหายขาดได้ค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้รับการรักษาที่ดีนะคะหรือว่าปฏิบัติตัวไม่ถูกต้องก็จะทำให้เกิดอาการอักเสบเรื้อรังหรือว่ามีการปวดหรือเจ็บป่วยเรื้อรังได้นะคะทีนี้เวลาที่มันมีปัญหาขึ้นมาสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือกระเพาะทำงานไม่ได้ใช่ไหมคะมีอืดแน่นท้องได้อาจจะมีปวดท้องได้โดยเฉพาะส่วนใหญ่มักจะสัมพันธ์กับการกินเช่นพอกินอาหารเข้าไปแล้วมีอาการปวดนะคะอาจจะมีอาการแสบร้อนได้เพราะว่ากระเพาะสร้างกรดแล้วถ้าสมมุติว่ามันทำให้เกิดการอักเสบหรือมีแผล ก็จะทำให้เลือดออกได้เวลาที่เลือดออกถ้าไหลลงไปข้างล่างเนาะมันก็จะทำให้มีการถ่ายเป็นเลือดหรือว่าถ่ายเป็นสีดำได้ทำไมถึงเป็นสีดำเพราะว่าเลือดที่ออกเนี่ยค่ะมันไหลกว่าจะไปจนถึงลำไส้ใหญ่หรือว่าถ่ายออกมาเนี่ยมันก็อาจจะโดนกรดโดนน้ำย่อยแล้วก็เลยทำให้กลายเป็นสีดำแต่ถ้าเลือดมันออกมาสดๆเลยเนี่ยมีได้2อย่างค่ะมันควรจะออกจากลำไส้ใหญ่เนาะหรือลำไส้เล็กก็ได้แต่ว่าเลือดมันต้องออกปริมาณมากแล้วทำให้มันไหลอย่างรวดเร็วจนกระทั่งกลายเป็นสีออกเป็นสีแดงๆได้ค่ะสำหรับสาเหตุของการที่จะทำให้เกิดโรคกระเพาะอาหารซึ่งในที่นี้เราจะหมายถึงพวกกระเพาะอักเสบนะคะสาเหตุของโรคกระเพาะนะคะอันแรกเลยก็จะเป็นเรื่องของการติดเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะคะซึ่งมีชื่อเพราะว่า Helicobacter pylori นะคะหรือว่าบางคนจะเรียกว่าเป็น H. pylori แบคทีเรียเนี่ยทำไมมันยังอยู่ได้ทั้งๆที่กระเพาะเราเนี่ยมีกรดอยู่ซึ่งความเป็นกรดเยอะๆอันนี้ค่ะมันไม่ควรที่จะมีแบคทีเรียอะไรเจริญเติบโตได้แต่แบคทีเรียชนิดนี้เป็นแบคทีเรียที่ทนกรดได้แล้วการที่มันอยู่ตรงนั้นนะคะมันทำให้เกิดการอักเสบขึ้นที่บริเวณเยื่อบุกระเพาะอาหารแล้วทำให้เกิดอาการได้ถ้าเราไม่กำจัดไอเชื้อแบคทีเรียตัวนี้ออกไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดอาการของโรคกระเพาะเนี่ยเรื้อรังนะคะเป็นหายๆอยู่นั่นได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสาเหตุหลักอันนึงเลยที่จะเจอว่าทำให้เกิดเรื่องของโรคกระเพาะอาหารค่ะแล้วแบคทีเรียชนิดนี้มันมาจากไหนมันก็อาจจะมีการปนเปื้อนมากับในเรื่องของอาหารแล้วก็น้ำดื่มที่เรากินเข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอันนึงที่คุณหมอส่วนใหญ่จะมีการตรวจหาถ้าสมมติว่าคนไข้มีอาการของโรคกระเพาะหรือว่าส่องกล้องเข้าไปแล้วเจอแผลในกระเพาะนะคะเดี๋ยวเราจะไปคุยในรายละเอียดกันอีกทีนึงอันที่2ก็จะเป็นเรื่องของการที่มีกรดในกระเพาะมากจนเกินไปการที่มีกรดในกระเพาะมากจนเกินไปอันที่1อาจจะเป็นตัวโรคจริงๆนะคะซึ่งจะมีการสร้างกรดมากเกินไปนะคะในส่วนของปัจจัยภายนอกที่ทำให้มีการสร้างกรดเยอะๆนะคะก็อย่างเช่นว่าความเครียด อันนี้ก็พยายามลดความเครียดลงหน่อยนะคะพวกชากาแฟแอลกอฮอล์ทั้งหลายพวกนี้นี่ก็จะทำให้มีการสร้างกรดมากขึ้นนะคะการสูบบุหรี่หรือแม้กระทั่งการรับประทานอาหารที่ไม่เป็นเวลาเพราะว่าเวลาที่เรากินอาหารเนี่ยร่างกายเราก็จะจำเอาไว้พอถึงเวลาที่เราควรจะกินแล้วกรดก็จะเริ่มสร้างละทีนี้ถ้าสมมติว่ากินไม่เป็นเวลาเลยนะคะหรือว่า ห่างมื้ออาหารจนเกินไปบางทีช่วงเวลานั้นเนี่ยมันมีการสร้างกรดแล้วก็อาจจะทำให้มีอาการปวดแสบหรือว่ามีอาการเรื่องของแน่นท้องได้อันที่3ค่ะก็จะเป็นเรื่องของการที่เยื่อบุผิวหรือว่าเยื่อบุกระเพาะเนี่ยมันมีการบาดเจ็บมีการทำลายไปนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นจากยาค่ะหรือว่าอาจจะเป็นจากเรื่องของสารเคมีบางอย่างนะคะยกตัวอย่างเช่นคนบางคนนี่อาจจะกินอะไรบางอย่างที่ทำให้มีฤทธิ์ในแง่ของการกัดกร่อนเนาะและทำให้เกิดการระคายเคืองของเยื่อบุอันที่2เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ ใช้ยายกตัวอย่างเช่นยาที่มีฤทธิ์ในแง่ของการที่จะทำให้เกิดการระคายเคืองที่กระเพาะอาหารซึ่งยากลุ่มนี้เนี่ยเวลาที่เราจะได้ยินบ่อยๆเขาก็จะบอกว่าให้เรากินหลังอาหารทันทีกินน้ำตามเยอะๆนะคะเพราะว่าด้วยฤทธิ์ของยาเองเนี่ยจะมีคุณสมบัติที่อาจจะไประคายเคืองเรื่องของกระเพาะอาหารได้แล้วก็กลุ่มของอาหารบางอย่างที่เป็นอาหารรสจัดมีความเผ็ดจัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องของการระคายเคืองของเยื่อบุกระเพาะอาหารได้นะคะโดยหลักๆก็จะเป็น3อย่างนี้เนาะที่จะอยู่รวมกันแล้วทำให้เกิดปัญหาหรือว่าทำให้เกิดเรื่องของกระเพาะอาหารอักเสบหรือว่าเป็นแผลได้ค่ะ ถัดมาเราก็จะมาดูว่าภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นจากกระเพาะอาหารคืออะไรเอาง่ายๆเลยเขามีการอักเสบใช่ไหมคะถ้าอักเสบมันเป็นแผลแล้วแผลมันเป็นมากขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดเลือดออกพอเลือดออกเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออาจจะมีอาเจียนเป็นเลือดก็ได้เนาะหรือว่าจะมีถ่ายออกมาเป็นสีดำหรือว่าถ่ายเป็นเลือดได้ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นแผลในกระเพาะเนี่ยมักจะถ่ายออกมาเป็นสีดำค่ะเพราะว่าเลือดมันจะออกน้อยๆเนาะกว่าที่เลือดจะออกไปจนกระทั่งถึงลำไส้ใหญ่แล้วถ่ายออกมาเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้มีลักษณะที่เป็นสีดำไปเรียบร้อยละแต่ถ้าเกิดออกมาเป็นสีแดงเนี่ยส่วนใหญ่ต้องบอกว่าแผลหรือร่องรอยเนี่ยมันน่าจะเกิดที่ลำไส้ใหญ่แต่ถ้ามันจะเกิดที่กระเพาะแสดงว่าเลือดมันต้องออกเยอะมากนะคะนอกเหนือจากการถ่ายดำเนาะเราเสียเลือดไปเรื่อยๆอะค่ะภาวะแทรกซ้อนอันนึงของคนที่มีแผลในกระเพาะก็คืออาจจะทำให้ซีดได้อันที่2ค่ะเวลาที่มันเป็นแผลอยู่เรื้อรังเนี่ยถามว่าแผลอันเนี้ยมันจะเปลี่ยนไปเป็นมะเร็งได้ไหมต้องบอกว่าส่วนใหญ่ที่เราเจอก็คือมันเป็นมะเร็งแล้วมะเร็งอันนั้นนะคะทำให้เกิดแผลแล้วทำให้เกิดเลือดออกโดยทั่วไปแผลที่เกิดขึ้นของกระเพาะอาหารเนี่ยถ้าเป็นโรคกระเพาะนะคะมักจะหายได้แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นซ้ำๆแล้วมันนึกถึงว่าเป็นแผลเป็นเนาะเป็นแล้วเป็นอีกเป็นแล้วเป็นอีกหรือว่ามันเป็นในตำแหน่งที่ทางออกของลำไส้จากกระเพาะไปเป็นลำไส้เล็กนะคะซึ่งมันมีช่องทางเล็กนิดเดียวอันนี้มันอาจจะทำให้เกิดลำไส้อุดตันได้เวลาที่ทำให้เกิดลำไส้อุดตันเนี่ยหรือว่ากระเพาะตรงส่วนปลายนะคะอุดตันเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกินอาหารเข้าไปแล้วมันก็จะอืดแน่นท้องเพราะมันไหลไม่ได้ก็จะมีคลื่นไส้อาเจียนได้มีเรื่องของน้ำหนักลดได้เวลาคลื่นไส้อาเจียนส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็นหลังกินไม่นานค่ะกินเข้าไปไม่เกินครึ่งชั่วโมงอาเจียนเลยนะคะแล้วเวลาอาเจียนเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่ามันมีเหมือนความเป็นกรดเปรี้ยวๆเรอเปรี้ยวออกมาอะไรอย่างเงี้ยได้เลยส่วนใหญ่พวกนี้จะมีน้ำหนักลดได้ด้วยอีกอันนึงถ้าสมมุติว่ามันเป็นแผลเนาะแผลตอนแรกมีเลือดออกถ้าแผลมันลึกเข้าไปอีกทะลุลึกเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้เกิดกระเพาะทะลุ กระเพาะทะลุคราวนี้ค่ะจะทำให้เกิดเยื่อบุช่องท้องอักเสบนะคะอันนี้เป็นภาวะที่ค่อนข้างอันตรายเนาะจะปวดท้องอย่างรุนแรงนะคะอันนี้ก็เจอได้นะคะที่จะเป็นภาวะแทรกซ้อนที่เราเจอสำหรับในกรณีที่เป็นโรคกระเพาะค่ะ ถ้าเราจะถามว่ามันมีอาการอะไรหรอที่ทำให้เราต้องรีบไปหาหมอแล้วจากที่เราคิดว่าเราเป็นโรคกระเพาะบางคนบอกฉันเป็นมา5ปีแล้วฉันเป็นมา2ปีแล้วฉันยังไม่เห็นเป็นอะไรเลยกรณีที่เราจะดูว่าอาการอันนี้นะควรจะต้องไปเจอคุณหมอละนะคะปวดมากขึ้นเรื่อยๆค่ะกินยาแล้วมันไม่ดีขึ้นไม่ดีขึ้นในที่นี้โดยทั่วไปก็ดูประมาณ 1-2 อาทิตย์เนาะเพราะว่าอาการมันจะเป็นหายๆอ่ะหลายๆคนก็รู้เวลาที่เป็นกระเพาะบางทีวันนี้เป็นอยู่วัน2วันแล้วมันก็หายไปอะไรแบบนี้แต่ถ้ามันปวดแล้วต่อเนื่องกันยาวนานกินยาแล้วก็ไม่ดีขึ้นอันนี้มาพบแพทย์ได้เลยนะคะอันที่2ปกติอะค่ะมันจะสัมพันธ์กับเรื่องของมื้ออาหารเนาะแต่ถ้าสมมุติว่ากลางคืนเรานอนหลับไปแล้วอะค่ะแล้วประเภทแบบว่าปวดมากต้องลุกขึ้นมาอย่างเงี้ยอันนี้เริ่มไม่โอเคละสมมุติเรานอนหลับไปแล้วแล้วอยู่แล้วโอ้ปวดท้องจังเลยแล้วจนกระทั่งปลุกให้เราตื่นมาอย่างเงี้ยค่ะอันนี้มันไม่ค่อยสมเหตุสมผลกับการที่จะเป็นกระเพาะธรรมดาละอันนี้ก็ควรจะมาพบแพทย์อันที่3เราเสียเลือดไปเริ่มต้นเราอาจจะยังไม่ทันเห็นถ่ายดำเพราะมันค่อยๆเสียไปทีละนิดเราอาจจะมีอาการของภาวะที่เราเรียกว่าซีดอาจจะมีคนทักว่าเราซีดลงหรือว่าซีดไปนะคะเรามองแล้วเอ๊ะทำไมปลายมือปลายเท้าเราก็ดูแบบว่าซีดไปมีอาการวิงเวียนหรือว่ามีอาการที่จะเขาเรียกว่าอะไรคะเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียง่ายพวกนี้ก็ให้สงสัยไว้ก่อนเนาะว่าอาจจะเกี่ยวข้องกันหรือถ้าใครเจาะเลือดแล้วพบว่าความเข้มข้นในเลือดต่ำลงหรือคนบางคนนะสมมุตินะคะบริจาคเลือดมาสม่ำเสมอเลยถึงเวลาจะต้องไปบริจาคเลือดละปรากฏว่าเลือดมันลอยเพราะว่าความเข้มข้นในเลือดไม่พออันนี้ก็อาจจะต้องไปเช็คดูด้วยสุดท้ายค่ะถ้าถ่ายเป็นสีดำเนาะหรือว่าถ่ายเป็นเลือดอันนี้ก็ควรจะต้องมาตรวจด้วยนะคะเบื้องต้นก็จะประมาณนี้เนาะ ต่อไปก็คือเอ๊ะสมมุติว่าสงสัยละหรือว่าไม่แน่ใจก็ตามไปหาหมอดีไหมถ้าไปหาหมอแล้วหมอจะทำยังไงโดยทั่วไปเราก็จะตรวจอย่างนี้เหมือนกันค่ะอันที่1ก็คือเราจะตรวจร่างกายเนาะอันแรกเลยเนี่ยสมมติเราดูว่าซีดหรือเปล่าอันที่2ถ้าเรากดท้องหรือว่าตรวจท้องเนี่ยเราจะดูว่ามันมีตำแหน่งที่เขาเจ็บไหมหรือว่าเราคลำก้อนอะไรได้หรือเปล่านะคะซึ่งมันอาจจะเกี่ยวข้องกับมีลำไส้อุดตันหรือเปล่าหรือว่ามีก้อนอะไรอย่างอื่นเกิดขึ้นเช่นเราสงสัยมะเร็งหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะพอตรวจเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะซักถามอาการแล้วดูว่าเอ๊ะคนไข้เนี่ยมีอาการอะไรที่ทำให้เราสงสัยว่าเขาจะไม่ได้เป็นโรคกระเพาะธรรมดาหรือเปล่าเนาะถ้ามีพวกนั้นสิ่งที่เราจะทำต่อก็อาจจะมีการเจาะเลือดหรือมีการส่องกล้องเพื่อเข้าไปดูแต่ว่าเบื้องต้นถ้าคนไข้ไม่มีอาการอะไรเลยส่วนใหญ่คุณหมอก็มักจะสั่งยาให้นะคะก็มักจะเป็นเรื่องของยาลดกรดละหรือว่าจะเป็นยาที่จะช่วยเรื่องของการบีบตัวของกระเพาะลำไส้ ให้ปรับพฤติกรรมก่อนแล้วนัดมาดูอาการ อันที่2ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราสงสัยจริงๆ เราตรวจเลือดแล้วมีซีดด้วย หรือว่ามีประวัติการกินยาบางอย่างที่ทำให้เราสงสัย คุณหมอเขาก็จะนัดมาส่องกล้องเนาะส่องกล้องทางเดินอาหารส่วนบนก็ต้องงดน้ำงดอาหารก่อน แล้วหลังจากนั้นคุณหมอก็จะส่องกล้องเข้าไป ส่องกล้องแล้วดูว่ามีแผลไหม หรืออาจจะตัดชิ้นเนื้อไปตรวจเพื่อจะดูว่ามีเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อ H. pylori หรือเปล่า หรือบางคนก็จะให้มีการทดสอบโดยการที่ให้หายใจเพื่อจะดูว่ามันจะมีสารบางอย่างที่สร้างจากตัวแบคทีเรียออกมาหรือเปล่า ถ้าสร้างจากแบคทีเรียปุ๊บเวลาที่เราหายใจปุ๊บเนี่ยสารตัวนั้นมันก็จะทำให้มีการเปลี่ยนสีของชุดทดสอบนะคะ ก็จะทำให้เราสงสัยว่าอันเนี้ยคนไข้น่าจะมีเรื่องของการติดเชื้อในเรื่องของตัว H. pylori หรือเปล่านะคะ ถ้าสมมุติเราเจอสาเหตุแล้วก็จะมีการรักษาให้ตรงกับสาเหตุ เช่น ถ้ามันมี H. pylori หรือมีการติดเชื้อแบคทีเรีย เขาก็จะมียาฆ่าเชื้อให้กินนะคะ 7-14 วันแล้วแต่ แล้วทีนี้พอถ้าเกิดรักษาแล้วหายแล้ว อันนี้ก็จะได้ไม่ต้องเป็นซ้ำอีกค่ะ ต่อกันที่เรื่องของการรักษานะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเราเจอสาเหตุเราก็รักษาสาเหตุเนาะ เราเจอว่ามี H. pylori เราก็ให้ยาฆ่าเชื้อ ถ้าสมมุติเราไม่เจอสาเหตุเราก็มาดูก่อน ความเครียดปรับพฤติกรรมอะไรทั้งหมด ในแง่ของยาค่ะ ลดกรดค่ะ เพราะว่าปัจจัยหลักๆก็คือกรดใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่ากระเพาะอาหารมันบีบตัวไม่ดี มีท้องอืด มีแน่นท้อง ก็อาจจะมีเรื่องของยาที่จะช่วยในเรื่องของการบีบตัวของกระเพาะลำไส้ หรือว่าจะมียาขับลม อันนี้ก็จะมีที่คุณหมอจะสั่งให้ อันนี้คือส่วนใหญ่จะเป็นยามาตรฐานเนาะ แต่ในบางรายก็อาจจะมียาพิเศษยาเฉพาะไป อันนี้เป็นรายๆไป แล้วก็ต้องดูเรื่องยาตัวอื่นที่ใช้ด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคนคนนี้กินยาแก้ปวดนะคะ มีแอสไพรินอยู่ หรือว่ามีพวกสเตียรอยด์อะไรหลายๆอย่างที่จะทำให้เกิดเรื่องของกระเพาะอาหาร หรือว่ากระเพาะเป็นแผล หรือกระเพาะอักเสบใดๆ ถ้าไม่จำเป็นยาบางตัวเราจะให้เลี่ยง ยกตัวอย่างเช่นยาแก้ปวดเราก็จะใช้ตัวอื่นที่มันไม่กัดกระเพาะหรือว่าไม่ระคายเคืองกระเพาะ แต่ถ้าในกรณีของแอสไพรินแล้วคนไข้คนนั้นจำเป็นเราก็ต้องมาดูอีกว่าอันที่1เนี่ยโดสเนี่ยจะใช้เป็นแอสไพรินลดต่ำได้ไหม หรือว่าจำเป็นจะต้องมียาตัวอื่นที่เข้าไปควบคู่ด้วยเพื่อลดโอกาสในการที่จะเกิดเรื่องของกระเพาะอักเสบ การรักษาอื่นๆก็จะดูตามลายไป เช่น ถ้ามีภาวะแทรกซ้อน ถ้าสมมติว่าเลือดออกไม่มาก ก็จะรักษากระเพาะเนาะ หรือถ้าสมมติว่าเลือดออกในตอนนั้นส่องกล้องเข้าไปแล้วเจอจุดเลือดออก คุณหมอก็อาจจะจี้นะคะ หรืออาจจะคลิปด้วยวิธีใดหรือฉีดยาก็แล้วแต่ที่ทำให้เลือดมันหยุด ถ้าสมมุติว่ามันออกเยอะมากๆนะคะ มันก็จะมี2ทาง อันที่1ก็คือฉีดสีเข้าไปที่เส้นเลือดแล้วก็ไปอุดเส้นเลือดที่มันไหลเลย มันก็จะได้หยุด หรือถ้าเกิดทำไม่ได้แล้วอยู่ในโรงพยาบาลที่มีคุณหมอศัลยกรรม ถ้าเลือดมันออกมากจริงๆ ก็อาจจะต้องมีการผ่าตัดนะคะผ่าตัด2อย่างเลยค่ะ ผ่าตัดกระเพาะหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการเย็บหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการผ่าตัดไป เดี๋ยวนี้ก็ทำน้อยลงนะคะ ในเรื่องของกระเพาะอาหาร ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเรื่องของลำไส้อุดตัน อันนี้ก็ต้องเข้าไปดู ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการผ่าตัดเป็นหลักแหละ ถ้าเกิดมันอุดตัน โดยสรุปก็คือในแง่ของการรักษาด้วยยานะคะ ก็จะมีเรื่องของยา เรื่องของการผ่าตัด เรื่องของการอุดเส้นเลือด ถ้าสมมติว่าในกรณีที่เลือดออกค่อนข้างรุนแรงนะคะ แล้วที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการปรับพฤติกรรม ต้องบอกว่าภาพรวมโดยส่วนใหญ่ของคนที่พูดว่าตัวเองเป็นโรคกระเพาะ หรือสงสัยว่าตัวเองเป็นโรคกระเพาะเนี่ย การปรับพฤติกรรม แล้วก็การปรับเรื่องอาหารเนี่ยจะช่วยได้มากเลยล่ะค่ะ สุดท้ายนะคะ เราก็จะมาคุยกันว่า เอ๊ะ ตอนนี้เราน่าจะยังไม่ถึงจุดที่จะต้องไปผ่าตัด <laughs> เราน่าจะถึงจุดที่อาจจะยังไม่ต้องไปเจอคุณหมอ เราจะปรับชีวิตเรายังไงดี เราก็มาดูตั้งแต่ตอนแรกถ้าจำได้ว่าเราพูดถึงเรื่องของความเสี่ยงมีอะไรบ้าง ยาค่ะ ถ้าเลี่ยงได้ตัวที่มันมีผลกับกระเพาะเนาะ กัดกระเพาะระคายเคืองกระเพาะก็พยายามกินให้น้อยลง กินเท่าที่จำเป็นเนาะ ยาไม่ใช่สิ่งสำคัญในชีวิตขนาดนั้น ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องกิน เรื่องของแอลกอฮอล์ อันนี้ก็จะช่วยทำให้เรื่องของตัวกรดในกระเพาะเยอะขึ้น เยื่อบุกระเพาะแย่ลง งั้นถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ แล้วก็สูบบุหรี่ค่ะ หยุดเหล้าหยุดบุหรี่ อันนี้ก็จะช่วยได้ แล้วก็ลดความเครียด เพราะว่าทั้งหมดเนี้ยมันก็จะทำให้เรื่องของตัวโรคกระเพาะอาหารเนี้ยมันเป็นมากขึ้น สำหรับพฤติกรรมที่ควรทำหรือพฤติกรรมที่ควรกินสำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะนะคะ อันแรกเลยก็คือกินอาหารปรุงสุกสะอาดใช่ไหมคะ กินอาหารที่ย่อยง่ายเนาะ เป็นอาหารที่อาจจะอ่อนนุ่มก็ได้ ไม่จำเป็นนะคะ ว่าคำว่าย่อยง่ายในที่นี้หลายคนจะบอกว่าคือข้าวต้ม ไม่ใช่เลย ไม่มีความจำเป็นว่าจะต้องเป็นข้าวต้มเลย ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าก็ถือว่าเป็นอาหารอ่อนนะคะของที่มันนุ่มๆ เคี้ยวง่ายอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ได้หมดเลยนะคะ ก็จะช่วยทำให้กระเพาะเราไม่ทำงานหนักขึ้น เป็นของที่มีไขมันต่ำพวกนี้นะคะ เป็นเนื้อสัตว์ เช่นจะเป็นปลา เป็นไก่ เป็นอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ไม่ใช่ของมัน อันถัดมาก็จะเป็นการกินเนี่ย ถ้าเรากินทีเดียวเยอะๆ กระเพาะเราก็จะต้องรับอาหารทีนึงครั้งละมากๆ ก็จะเปลี่ยนนิสัยการกินนิดนึงให้กินน้อยๆ กินบ่อยๆได้นะคะ กินแค่พออิ่มหรือว่าประมาณสัก 80% ก่อนที่จะอิ่ม ไม่ต้องกินจนอิ่มแน่นนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะอืดแน่นท้อง แล้วก็อาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนตามมาได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ควรจะต้องกินอาหารให้ตรงเวลา ถ้าเกิดหลีกเลี่ยงการกินของจุกจิกได้ก็จะดีนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้ กรดหรือว่าน้ำย่อยเนี่ยมันหลั่งมาตลอดที่เรากินนะคะ แต่ถ้าเรากินให้มันเป็นเวลาอย่างเงี้ย พอถึงเวลาปุ๊บ น้ำย่อยมันหลั่งออกมา มันก็จะได้ไม่มีปัญหา ในกรณีที่จะเลือกกินพวกผักผลไม้นะคะ จริงๆก็ต้องบอกว่ากินได้เนาะ แต่ว่าอาจจะต้องเลือกเป็นผักผลไม้ที่มันย่อยง่ายนิดนึง ถ้าสมมุติว่ามันเป็นพวกของไฟเบอร์ หรือว่าพวกใยอาหารเนี่ย มันจะมี2กลุ่มเนาะ กลุ่มแรกเราเรียกว่าละลายน้ำได้ กับกลุ่มที่2เราเรียกว่าละลายน้ำไม่ได้ พวกละลายน้ำไม่ได้นี่ช่วงแรกนี่อาจจะต้องลดแล้วก็เลี่ยงหน่อย เพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นกากใยที่ต้องการการย่อยเยอะแต่ถ้าเป็นพวกที่ละลายน้ำได้ พวกนี้จะอุ้มน้ำได้ค่อนข้างดี นึกภาพง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเรากินคะน้าแล้วมันเป็นก้านๆ อันนี้ถือว่าเป็นเส้นใยที่ละลายน้ำไม่ได้นะคะ อันนี้อาจจะต้องเลี่ยงนิดนึงแต่ถ้าสมมุติเรามานึกถึงแอปเปิลเรานึกถึงกล้วยอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเรานึกถึงส้มนะคะ ซึ่งมันจะมีแบบเป็นลักษณะของความนุ่มๆหยุ่นๆของมันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันจะเป็นเส้นใยที่ละลายน้ำได้ พวกนี้สามารถจะกินได้นะคะ เพราะว่ามันจะไม่มีปัญหากับเรื่องของ การย่อยแล้วก็การดูดซึมสักเท่าไหร่ค่ะแล้วเมื่อเราบอกว่าเมื่อกี้เรามีพฤติกรรมที่เราควรจะทำสำหรับคนไข้ที่เป็นโรคกระเพาะกินตรงเวลาไม่กินจุกจิกใช่ไหมคะกินน้อยๆกินบ่อยๆไม่ให้กินให้อิ่มมากกินพวกที่มีกากใยโดยเฉพาะในกลุ่มที่มันเป็นเรื่องของใยอาหารที่ละลายน้ำได้นะคะกินอาหารที่เป็นอาหารอ่อนย่อยง่ายกินอาหารที่ปรุงสุกอันนี้คือฝั่งที่ควรจะทำแล้วมีอะไรที่ควรจะหลีกเลี่ยงบ้างก็คือฝั่งตรงข้ามของเมื่อสักครู่นี้อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับคนไข้ที่เป็นโรคกระเพาะนะคะอันแรกก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มบางอย่างนะคะเช่นเป็นพวกของชากาแฟแล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะหรือแม้กระทั่งนมนะคะหลายคนอาจจะบอกว่าโอ้งงนิดนึงจริงๆบอกว่าเอ๊ะถ้าเป็นโรคกระเพาะต้องกินนมไม่ใช่เหรอต้องบอกว่างี้ค่ะถ้าเป็นโรคกระเพาะแล้วเนี่ย เวลาที่เรารับประทานนมโดยเฉพาะนมที่เป็นไขมันเต็มส่วนเนี่ยมันจะมีไขมันค่อนข้างเยอะนิดนึงแล้วเวลาที่เรารับประทานไปเนี่ยมันอาจจะทำให้มีอาการอืดท้องได้เพราะว่าในช่วงต้นเนี่ยเวลาที่มีกระเพาะอักเสบอะค่ะถ้ากินอาหารที่มันมีไขมันเยอะมันจะยิ่งทำให้การบีบตัวของกระเพาะเนี่ยทำงานลดลงแล้วเช่นกันค่ะของที่มันเป็นพวกของทอดนะคะของที่มีไขมันสูงอันนี้เราควรจะต้องหลีกเลี่ยงอีกอันนึงที่มันควรจะเลี่ยงก็คือของที่ย่อยยากนะคะหรือว่าเป็นของที่มันแข็งมากๆเนี้ยค่ะก็อาจจะเลี่ยงในช่วงต้นเนาะไม่ได้บอกว่าห้ามกินตลอดไปอันถัดไปก็จะเป็นพวกของผลไม้ที่อาจจะเปรี้ยวจัดๆหรือว่าอาหารที่มีรสจัดมากๆนะคะเผ็ดจัดรวมถึงพวกของหมักของดองด้วยค่ะอันนี้เป็นของที่เราควรจะหลีกเลี่ยงนะคะแล้วก็จะเป็นพวกของสูบบุหรี่จะเห็นว่าในเรื่องของโรคกระเพาะนะคะจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กๆก็ได้เพราะว่าหลายคนก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันก็เป็นหรือว่ามีคนเป็นเยอะแยะนะคะเพียงแต่ว่าโรคเล็กๆที่คนเป็นกันเยอะๆเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ใส่ใจเราไม่ดูแลเนี่ยอาจจะนำไปสู่โรคที่มันใหญ่ขึ้นแล้วก็มีอันตรายถึงชีวิตได้เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองนะคะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเบื้องต้นแล้วดูซิว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่านะคะถ้าสมมุติเราทำทุกอย่างแล้วดีแล้วแต่มันยังไม่ดีขึ้นก็ควรจะไปพบแพทย์เพื่อจะดูว่ามันมีภาวะแทรกซ้อนหรือจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่โรคกระเพาะค่ะ
พบกับรายการ Food Choice กินดี สุขภาพดี เลือกได้ ทุกวันจันทร์เวลา 18 นาฬิกาที่ Mahidol Channel Podcast ผ่านช่องทาง Facebook Mahidol Channel YouTube Mahidol Channel Apple Podcast Spotify Anchor Joox ดำเนินรายการโดยหมอเอ๋ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงดรุณีวรรณ วโรดมวิจิตร Food Choice กินดีสุขภาพดีเลือกได้